กำหนดให้ a แทนเซตคำตอบของสมการนะคะ x กำลังสอง log x กำลังสองบวก 4x ลบ3ฐาน9นะคะบวก x log x กำลังสองบวก 4x ลบ3ฐาน1ส่วน3นะคะ เท่ากับ 2x ลบ x กำลังสองค่ะ และให้ b นะคะเป็นเซตของ 3x โดยที่ x นะคะเป็นสมาชิกของ A ผลบวกของค่าสัมบูรณ์ของสมาชิกทั้งหมดของ B เท่ากับเท่าใดนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็เริ่มจากจัดรูปก่อนนะคะ ให้อยู่ในรูปอย่างง่ายค่ะ เราก็จะเป็นค่ะนี่ก็จะเป็น x กำลังสอง log x กำลังสองบวก 4x ลบ3ฐาน9นะคะ บวกด้วย x log x ยกกำลังสองบวก 4x ลบ3ฐาน1ส่วน3นะคะ เท่ากับ 2x ลบ x กำลังสองค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากอันนี้นะคะ จะทำให้เป็นเลขยกกำลังค่ะ จะได้กลายเป็น x ยกกำลังสองนะคะ log 3ยกกำลังสอง อันนี้ก็จะอ๋อ log x กำลังสองบวก 4x ลบ3ฐาน3ยกกำลังสองค่ะ บวกด้วย log 1ส่วน3นะคะ จะได้เท่ากับ 3 ยกกำลังลบ1ค่ะ ก็จะเป็น x log x ยกกำลังสองบวก 4x ลบ3ฐาน3ลบ1นะคะ3ยกกำลังลบ1แล้วเราก็ย้ายฝั่งนี้มานะคะ ย้าย x นะคะลบอยู่เราก็จะย้ายให้มาเป็นบวก x กำลังสองลบ 2x เท่ากับ0นะคะ เสร็จแล้วเราก็จัดการนะคะ จากสมบัตินะคะเลขยกกำลังของฐานนะคะ เราสามารถเอามาส่วนได้ก็จะกลายเป็น x ยกกำลังสองส่วน2นะคะ log 3คูณกับ x กำลังสองบวก 4x ลบ3นะคะ บวกด้วย อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นสมบัตินะคะ เราก็จะทำให้ลบ1เป็นส่วนนะคะ ก็จะกลายเป็น x ส่วนลบ1 log 3คูณด้วย x กำลังสองบวก 4x ลบ3นะคะ บวกด้วย x กำลังสองลบ 2x เท่ากับ0ค่ะ อันนี้เราก็จะดูอันนี้ก็จะได้เป็น x กำลังสองส่วน2ลบ x คูณด้วย log 3นะคะ แล้วก็พวกนี้เหมือนกันก็จะกลายเป็น x กำลังสองบวก 4x ลบ3นะคะ บวกด้วย x กำลังสองนะคะลบ 2x เท่ากับ0ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะดึงตัวร่วมของ x กำลังสองลบ 2x ออก แล้วก็แบ่งเป็นกรณีนะคะ ก็จะได้เป็น1ส่วน2คูณกับ x กำลังสองลบ 2x log x กำลังสองบวก 4x ลบ3ฐาน3นะคะ บวกด้วย x กำลังสองลบ 2x เท่ากับ0แล้วก็กรณีก็จะเป็น x กำลังสองลบ 2x นะคะ คูณด้วย1ส่วน2 log x กำลังสองบวก 4x ลบ3บวก1 หาร 3 นะคะ เท่ากับ 0 แล้วก็จะแยกออกมาเป็น 2 กรณี กรณีแรกนะคะคือ x กำลังสองลบ 2x เท่ากับ 0 แล้วก็จะแยกได้เป็น x คูณ x ลบ 2 เท่ากับ 0 นะคะ แล้วก็จะได้คำตอบ x เป็น 0 กับ x เป็น 2 นะคะ แล้วถ้า x เท่ากับ 0 เนี่ยหลังล็อกล็อกจะติดลบค่ะ เราเลยได้เป็น x กำลังสองนะคะ เป็นคำตอบของ a ค่ะ อีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือ 1 ส่วน 2 log x กำลังสองบวก 4x ลบ 3 หาร 3 นะคะ บวกด้วย 1 ก็จะได้ 0 เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็น 1 ส่วน 2 log x กำลังสองบวก 4x ลบ 3 หาร 3 นะคะ เท่ากับลบ 1 แล้วก็ย้าย 1 ไปอีกด้านให้เป็นลบ 1 นะคะต่อมาเราก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก 4x ลบ 3 นะคะ อันนี้ปกติมันเป็นสมบัติในการ ถ้าอันนี้ยกกำลังอยู่ใช่ไหมเราสามารถเอาไปคูณได้เลย แล้วก็จะย้อนกลับไปให้มันยกกำลังค่ะ ก็จะเป็นยกกำลัง1ส่วน2นะคะ แล้วก็ได้เท่ากับ 3 ยกกำลังลบ1ค่ะนี่ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง2บวก 4x ลบ3นะคะ เท่ากับ1ส่วน9ค่ะ ก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก 4x ลบ28ส่วน9เท่ากับ 0 ค่ะ แล้วก็จะแยกตัวประกอบของมันนะคะ จะได้กลายเป็น x กำลังสองบวก 4x บวก4เท่ากับ28ส่วน9บวก4แล้วก็จะจับมันให้ทำในรูปนี้ค่ะ ผลบวกกำลังสองก็จะเป็น x บวก2ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 64บวกส่วน9ค่ะ ก็อันนี้จะได้เป็น x บวก2ก็จะได้เป็นผลบวกลบนะคะคำตอบบวกลบ8ส่วน3ข้อนี้คือเลขยกกำลังค่ะ x ก็เลยจะได้เท่ากับลบ14ส่วน3กับ2ส่วน3นะคะ เมื่อนำไปพิสูจน์แล้วเนี่ยมันแทนแล้วมันก็ได้นะคะ แล้วก็เลยได้เป็นว่า 2ลบ14ส่วน3แล้วก็2ส่วน3นะคะ เป็นสมาชิกของ A ค่ะ แล้วโจทย์เนี่ยให้เราให้ B เซตของ 3x โดยที่ x เป็นสมาชิกของ A นะคะ แล้วก็เลยจะได้เป็น2คูณ3นะคะ ได้เป็น 6 แล้วก็ลบ14ส่วน3คูณลบ14นะคะ ก็จะได้ลบ14ลบ14คูณ3แล้วลบ14ส่วน3คูณ3 3ตัด3เหลือลบ14นะคะ แล้วก็2ส่วน3คูณ3 3ตัด3เหลือ2ก็จะได้เป็น2ค่ะ เขาก็ให้หาผลบวกนะคะ เราก็เลยเอา6บวกลบ14บวก2นะคะ จะได้เท่ากับ22ดังนั้นนะคะ ผลบวกของสมาชิกใน B เลยเท่ากับ 22 ค่ะ